ที่กักศพนะ ถ้าพูดถึง
แล้วกักขวามือนะเห็นไหมโล่งๆเลยชิว
มันลงแล้วมันลงแล้วมัน
ลงแล้วมันลงแล้วขยับมาขยับมาขยับ
ไปดูเข้าไปดิ
ขยับมา
ฆ่าได้กักศพออกมานะ
ขวามือนะ
ใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไป
ด้วยกูลงเองอ่ะ
ตรงรอนะตรงเอ้ยตรงธนาคารนะ
พอละพอละพอละ
ลงแล้วมีคนลงรถแล้ว
ลงใจเย็นใจเย็น
ขวานะ
มา
ขวานะ
มาไวๆข้างหลังไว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 มา
กับขวาบ้านเราใช่ปะ
ขวาบ้านเราครับ
ดึงศพเขามาด้วยนะเว้ยเฮียมึงอย่าปล่อยศพเขาไปอย่างเดียวนะ
มาเซตสองอุ้มศพไปนะ
มาตามไม่ทันตามไม่ทัน
จนซ้าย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 
จนซ้าย
ฮิวไวนะเว้ยฮิวไวนะเว้ย
ขึ้นไปมาขึ้นไปมา ดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมา
ตายเยอะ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 
ตายเยอะดึงศพนี้กลางไฟอ่ะกลางไฟมันนอนเยอะเลย
ทะลุมามาทะลุมา
ขวาซี่
ไหนกันไหนนะส่งเขามาด้วยเอาส่งมันเจ็บหน่อยแล้วตายเยอะมันตายเยอะตายเยอะตายเยอะส่งมาส่งมันมาเอาส่งเพื่อนมาด้วยส่งเพื่อนมาด้วยเอาส่งเพื่อนมาโหลส่งเพื่อนมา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 ทะลุไปทะลุไปทะลุไป
เอาไว้
มาเลยมาเลยพี่เลย
ไปเลยทะลุไป
สามารถ
กักซ้ายนี่ผมมากลับซ้ายมันอยู่ขวาก
ลับมาโซนศพดีมันทะลุมาเต็มเลยมันกลับมาโซนศพได้แล้ว
ช่วยผมหน่อย
ศพหน่อยกำเมียศพ
มึงกลืนนะเว้ย
ดีดิ
ใจเย็นใจเย็น
ซ้ายดึงผมมาซ้ายดึงผมมา
กลับมากลับมากลับมาศพกลับมาศพกลับมาเหยียบศพกลับมาเหยียบศพกลับมาเหยียบศพเลยกลับมาเหยียบศพเลยเพื่อน กลับมาเหยียบศพเลยกลับมาเหยียบศพเลย
เหยียบศพไปแล้ว
กลับไป
เหยียบศพกลับมาเหยียบศพกลับมาเหยียบศพกลับมาเหยียบศพ
กลับไป
เหยียบศพดิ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 
มี
พี่ยงอิงกลับไป
เหยียบศพมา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 
ไอ้สัตว์ไปไหนเนี่ยเอ้ย
ศพเด้ศพเด้
กู้เพื่อนนะกูกู้เพื่อนนะกูไปกู้
เฮ้ยมันเล่นต้องศพดีมันเล่นต้องศพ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  มันเล่นต้องศพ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 เดี๋ยวมึงหัวบัฟเดี๋ยวมึงหัวบัฟมึงฟังกูมึงหัว
ไปเลยเด็กเหี้ยจบพ้นไปเลยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จับสติสติสติใจเย็นใจเย็น หาเพื่อนดิ
ผมไม่ได้ด่าโอ้ โอ้ไม่ได้ด่า
พอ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 
ปานเหรอ ผมไปชุบเพื่อนหลังบ้านมัน
พอแล้ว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 เพื่อนพอแล้วเพื่อนพอแล้วเพื่อน
มาเบาไมเดอร์เบาไมเดอร์เบาไมเดอร์
งานบอลแจ้งไปนะดูสองรายงาน
ไม่เพื่อนนอนอยู่ในกลุ่มพวกเขามึงไม่ชุบเลยเว้ย
กูเนี่ยนอนน่ะไอ้เหี้ยใครเอาอ่ะ
บอลลอนอยู่ไหนอะ
เนี่ยนอนตายอยู่แม่ง
ล่วงบัสไปเว้ย
<laughs>
คือบูคะคือบูคะเมื่อกี้ช
ว่าไงครับอีพี่เก่งมาก
กูไม่มีมึงเป็นลูก
พี่เองน้องพี่เองพี่ไม่ได้ฟังน้องมันนัว
อย่าห่วงบัสดิทีหลังมึงเอาเพื่อนก่อนดิทีหลังกับเพื่อนเฮียขอเลย
จะมาแบบ
แต่รวมไหนรวมไหน
เดี๋ยวมึงถอยมารวมตรงนี้ก่อนดิถอยมารวมตรง
ที่ว้าปะ
ตรง เออ
ไปตรงที่วาไปตรงที่วา
หน้าโกดังหน้าโกดัง
หน้าโกดังหน้าโกดัง
ครับไปรวมตอนเช้าหน้าโกดังครับ
เอาละ
โอ้เครียด
เราไม่ได้ด่าเลย
มีใครรับบันทึก
กูไม่ได้ด่าตอนอีกแล้วครับ แม่งโดนทุก
ไอ้ช่วยอ๋อสัญญา
ดิวไปไหนมาวะ
ฮัลโหลนี่น้องไม่มีเลขขยับหรอ
อ๋อลืมครับ
ไม่เป็นไรน้องชายอยากเล่นน้องไม่เอาน้องไม่เอาไม่เอา
แต่เบียร์คุยกับพี่บอกว่าถ้าช้า50
เอาไว้รับผ่อนปลาครับเวลาแบบเผื่อปลาโดน
อะไรกูไม่ได้พูดนะ
เปียกพี่เปียก
ไม่ผมอยากเปิดกล้องเต้นมากกว่า
เต้นเหมือนเดิม
แล้วยังไม่เต้นหรือรอบที่แล้วถอดเสื้อเต้นอ่ะ
เต้นที่ไม่มาไอ้เหี้ย
ยังจำได้อยู่นะ
ได้เอาไหมล่ะพี่เปียก
อะไรไม่ใช่พี่พูดตอนไหนเนี่ย
เอ้าเนี่ยอะไร แล้วถ้าชนะนี่พี่เปียกจะมาแอร์ดรอปเที่ยง
ว่าไงคะคูบุ ว่าไงคะคูบุ
อีพี่เดี๋ยวชนะไฟเดี๋ยวอีพี่จะเอาน้ำจะละนะอะไรดีอีพี่
มีน้ำแดงไหมคะคูบุ
มีแต่น้ำกะทิกับน้ำส้วม
เอาน้ำส้วมก็ได้ค่ะคูบุ
มานะพี่
กูไม่มีมือเป็นลูก
ฉันไม่มีแม่อย่างคุณ
คูบุมันคืออะไรหรอ
ตัวเหรอ เป็นสับ
หนังไปหาดูหนังด้วย
เป็นหนังเป็นหนังเป็นหนัง
ทิชา เปิดเลย
ช่วยผมถามให้พี่เอสเนี่ย
ไม่รู้จักอ่ะน้องโหพลาดได้ไงเนี่ยไปหาดูนะ
อุจจาระนะ
ไอพี่อยู่นะกูจะคุยประชูแกอย่ามายุ่งกับกูอยู่นะ
เออขอโทษค่ะ คูบู
มึงก็ขับไปดีมึงไปจอดไทยตัวนี้ทำไม
ขอ
ที่เดิมที่เดิมที่เดิมแล้วก็ มา
จะหมดรีบบอกนะ
มาที่เดิมมาที่เดิมแล้วก็รวมแล้วก็ลงรถนะเขาจะประกาศโคดาเขาบอกให้ลงเลย แต่อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งลงนะเดี๋ยวกูสั่งเอง ที่เดิมที่เดิม
เปียกเปียกเพื่อนไม่ต้องรับกูดาวเพื่อนเสียลา50ไม่50
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาบอกเขาแล้วฝั่งตรงข้ามก็ไม่เอาเหมือนกัน ดูศพไปไวนะแล้วก็อย่านัวไม้ด้วยใช่ปะอย่านัวใจเย็นใจเราชนะอยู่แล้วแต่เราเล่น
กูต้องพูดแล้วใช่ไหมดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยตอนเนี้ยไฟเนี่ย เพื่อนนอน
เพื่อนเยอะ
มึงหิ้วศพมันมาแล้วถ้ามึงเห็นเพื่อนนอนเนี่ยมึงปล่อยศพมันไปก่อนเลยนะเว้ย
ดูศพไปไวไอชูกับไอเบลมึงอย่าเพิ่งห่วงด่ามึงดึงเอาเพื่อนก่อนใช่ปะ
ไม่ได้ด่าเลยพี่เอาเพื่อนก่อนเลย
ไม่หมายถึงว่าเตือนสติเตือนสติ
แม่งห่วงด่าเว้ยแต่เกเบลชุบดีนะเบลชุบดี
ไอพวกไม้ดังๆมึงไม่ต้องด่าเยอะมึงคอเน้นคอไฟดีกว่า
เลยลงเลยมาขยับเข้ามาขยับเข้ามาดิ
ไปด่าตอนจบเอา
เรามาครบยังนี่
ไปไม่เจ็บคอเปล่าอ่ะด่าแม่งไม่ค่อยสนุกเลย
ไอ้โปโลหรือมึงพังเลยใช่ไหมไม่ต้องนี่นะ
เออเรื่อย
ชิวๆเลยชิวๆเลย
ด่ามันไม่ค่อยหนุกเลยอ่ะพี่
เขาว่าไม่ดังขออยู่ด้วยแล้วนะ
เดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหยียบขึ้นมาดิเร็ว
มา
มีเขามาสองคนดิ
เซตสองรอดึง
มึงก็กักซ้ายมึงกักตรงข้าม
ซ้ายซ้ายมาชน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 ซ้าย
ถ้ามันเข้าขวาชนซ้าย
มันทะลุขวามันทะลุขวา
เลยชนเลยชนเลยชนเลย
ซ้ายชนเลยชนเลยชนซ้ายเลยชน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 เลย
ทำไร ทำไร
ตรงเลยเจ๊ เพื่อนโกเพื่อนโก
หรอ ไอจี ไม่ได้ตีใครเลย ตาย
พี่กลับไปเล่นเลยเดี๋ยวผมเอาเองฟอบะ
เปลี่ยนเม่เปลี่ยนเม่
พี่ดิ
เราเช้งคืน
หลังบ้านเรานะโหล
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
โอ้กูได้เล่นชีวิตเดียวเหรอโอ้โหงอมว่ะ
ทับศพเลยไปเล่นทับศพเลย ไปเล่นทับศพหน่อยไปเล่นทับศพหน่อย
ตายคนแรกแต่กู
ยกศพมาก็ได้
กูคนท้ายด้วย
ไอ้มึงถึงไอ้ยกศพมาดิ
เลยกู อดลั่นเลยว่ะไปนี่
โลคัสมึงจะกดแคนเซิลทำไม
ไอเมอร์อะ
มาดึงศพออกมาถนน
ใครเห็นตัวนิ่งอย่าแทงนะ
หน่อยมึงดึงศพออกมาถนนดิ
ดึงไม่ได้เหี้ยเติมมันค้างอ่ะเขว่นค้างอ่ะ
เฮ้ยประเทศจะแตกเหรอวะ
เขว่นค้างหมดเลย
กูก็นิ่ง
โดนเลยแหละกูกลัวตาย
แทงนะตอนนี้ไม่อย่าเพิ่งแทงเขานะ
ดึงศพเขามาดึงศพเขามา
ไม่มันตีเราอยู่เนี่ยมันตีเราอยู่เนี่ยผมเห็นมันวิ่งเลย
ไฟอะไรอย่างงี้ต้องรีไฟนะก็บอกเลยอย่างงี้รีไฟนะ
ตีเลยตีเลย
รีไฟนะรีไฟรีไฟนะ
เลยเนี่ย
ขอใส่บัตร
มันตีกันอยู่เนี่ย
เออมันตีกันอยู่นะ
คนมันเห็นว่าเติร์แตกมึงจะตีทำไมวะ
เปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดมาพูดมาพูดมา
ปากหลาม
ตาย
มึงเอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีกสลัดเอาเพื่อนอีก
เฮ้ยโหลเบิดประเทศแตกเลยเฮ้ย โหลเบิด
เซิร์ฟแตกก็เล่นไปก่อนก็ได้ผมว่า มันเลือกที่จะไม่เล่นกันแล้วเดี๋ยวถ้ามันแพ้ขึ้นมาแล้วเขาไม่ให้ refight มันเสียสกอร์ฟรี มันจะหยุดแทงกันเพื่ออะไร หรือว่าปกติถ้าเซิร์ฟแตกแล้วเขาจะ refight หรอ มันไม่ได้มีใครหลุดปะ
เอาเลยพี่จะสวยกูเพื่อนให้กูเพื่อนให้กูเพื่อนให้ไปเลย เอาไปอย่าสอบเลยเดี๋ยวกูกู้เอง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 
เอาทีเดี๋ยวมึงลงมาเหยียบศพเปลี่ยนมีด
กลับมากลับมาอุ้มศพกลับมาอุ้มศพ
มากลับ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 มาให้หมดกลับมาให้หมดกลับมาให้หมดกลับมาให้หมด
เพื่อนที่บ้าน
กลับมาให้หมด
เอาประกันให้เพื่อนหน่อย อ่ะเฮ้ยไม่ต้องไปได้ไม่ต้องไปไล่ขนาดนั้นมาเหยียบศพมาเหยียบศพมาเหยียบศพ
กลับมาเลย
ให้หมดใครทำเลยอยู่กลับมาให้หมด ไม่ต้องไปปิดแล้วกลับมา
มากลับมาให้หมดกลับมาเหยียบศพ
เขากลับมาหน่อยอย่าไปปิดอย่าไปปิดอุ้มศพเขากลับมาด้วย
ไอเวก้าบอกพี่โปโลเวก้า
บอกใครอยู่ตรงที่โปโลบอกนี้
มึงเหยียบล้อเหยียบเลย
เลยเอาเหยียบศพเลย
กูขอด่ามันก่อนได้ปะ
เขาจะ
กลับไปเหยียบศพให้หมดกลับไปเหยียบศพให้หมดกลับไปเหยียบศพให้หมด
กลับเหยียบศพ
กลับไปเหยียบศพให้หมดเร็วแล้วเปลี่ยนมีด
ไอ้เพิ่งด่ายังไม่หมดเอ้ยเจน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งด่า
นี่มันเม้มใส่เม้ม
มึงด่ามึงไปก่อนยังไม่จบเลย
มาดันขึ้นมาแล้วมาเล่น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 
ไปดึงศพมา
ใจหรอ
ใจหรอตัวดีเร็ว ตัวดีเบลไม้มึงไม่ไหวว่ะกูบอกตรงนะ
เป็นไรเป็นไรมีเสียงเหรอ
วิ่งไหนตัดวิ่งไหน
ไม่ตัดดิตัดดิไม่ตัดเสียงดิควายพูดดิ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 เช็คจอพูดดิ ควายพูดดิไม่ตายตัวติด
มึงไม่ไหวแล้วมึงไม่ไหวแล้ว
เกินเยอะเกิน
เฮ้ย
เยอะเกิน
หนึ่งคือไม่ไหวบอกให้เยอะไปสับ
เจน
ไม่มองเขาดิ
คุยกันดิคุยกันดิ
คุยไอ้เหี้ยที่มึงดูกูเหรอวะไอ้เหี้ยโลกไอ้สัตว์ไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรเลยไม่ตายไม่ได้ดิไม่ได้ทำเป็นเก่งไอ้เหี้ยไม่ได้ดิไม่ได้ดิ เฮียทำเป็นเก่งไอ้สัตว์คุณว่าจะเก่งควยสรุปกากนี่หว่าเฮียไม่ได้เก่ง
หาเพื่อนหน่อยเพื่อนหาย
พอแล้วพอแล้วออกออก
พอแล้ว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 
พอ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 
พอแล้วออกมาออกมา
แคสสองประเทศแตกเมื่อกี้
ประเทศแตกคนหลุดแล้ว
พอแล้วพอแล้วออกออกพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยพอแล้วออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วใจเย็น
ไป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 
น็อตเชมิ
ฟังด้วยฟังด้วยฟังด้วย
ขึ้นรถแล้วถ่ายไปหน้าวาไปที่เดิมเลยถอยหลังเลยถอยหลังไปไกลๆเลย
มารับ
รอเพื่อนเข้ามาเนี่ย
เพื่อนหายฮะ
ใหญ่
เฮ้ยพี่กัปตันมองผมโบกเลยดิพี่
เพื่อนหายเยอะจังวะ
อะไรวะ
ลงไปลงหน้ากระดังลงหน้ากระดังไปลงหน้ากระดัง
ไม่ข่าวเลย
วิ่งอยู่คนนึงอะ
คนยืนนิ่งเยอะมากเลยนะน่าจะแข่งกัน
ลงหน้ากระดังลงหน้ากระดัง
เราหายห้า
อีปื้ออีปื้ออีลูกเหี้ย
เอาหน่อยเขียวหน่อยหน่อยเออหน้าแหละ
คูบูคูบูคูบู
แล้วเหลือคนนึงเหลือนีออนนีออนหลุด
อย่าชนดิ
นีออนหลุดอีกคนนึง
ไหนตรงไหน
ที่เดียวกันเนี่ยไม่มีพอร์ตเลยมั้งข้างในอ่ะแต่ว่ายังไม่เข้ามั้ง
ไอ้มีใครมี
แต่ยา
จะมีใครมารับได้ปะลุงคัสลุงคัสอยู่ไหนอ่ะ
ใครหายดูดิ
เธอมากี่แคสปะ
เออแคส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 
ไปหน้า
เอาอันนี้ไปด้วยหน่อย
กี้เห็นเพื่อนยืนนิ่งเต็มเลยเกือบโดน
เขาจะแคนเซิลไฟเหรอวะไม่ได้
ไปดีเล่นได้
มันก็ตีเรา
ฮัลโหลครับพี่น็อตหลุดครับ
ก็ถูกไงแต่หมายถึงว่า
ใครครับ
โลครับ
ไม่รู้
พี่จานะเชงอยู่ป่ะครับ
จ้านะเชงเหรอครับ
ไอโปโลเหรอ
ไอโปโลนี่หว่า
โปโลเหรอ
ฮัลโหลมึงที่21เหรอ
ที่21ไทยเปียให้กูมาช่วย
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้โห
ไอโปโล
แล้วถ้าเกิดให้มาช่วยยาวได้ไหมอ่ะ
โปโลนะเชงว่ะ
อยากให้มาช่วยเฉย
โอ้โหแล้วเมื่อกี้ใครพูดไม่ต้องหมดแบบ
พาเพื่อนไปพาก่อนนะเล่นนะ
ใครไม่มารวม
ขับรถเล่นเหรอ
กูจะเข้ากางกินนังแล้วไปตี21
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยอะไรมึงอะไรไอ้เหี้ยเขาเล่นกันอยู่มึงอะไรน่ะมาญาติหน่อยสัตว์
เฮ้ยเพื่อนโอ้วันนี้เพื่อนคิดถึงนายจัดเลย
เปียมาตามหามึงกับเปีย
ไหมเดี๋ยวมันร้องไห้นะ
ไปที่ไหนเพื่อนไปที่ไหนเพื่อน
ไฟน่าจะที่เดิมไอ้เหี้ยแกงก็จอกไอ้เหี้ยไม่นับกูขอไม่รับได้ปะ
อุ้ย
เราสู้หล่อจังเลยครับ
โปโลจีไอ
อ๋ออันนี้ก็คือ feel ที่เล่นตอนนี้ก็คือ feel แบบเหมือนพาแกมาตีตู้ไฟเล่นนี้ใช่ไหมเพื่อนยังไง
แต่โปโลกับจาไม่ช่วยเพื่อนแต่นายไม่ได้มาช่วยเอ้ยเราไอ้สองคนใครวะไม่กูดิ
เฮ้ยมารับกูหน่อยเฮ้ย
เอ้ย
ต้องไฟเลยแหละไอ้เหี้ย
ไอ้ล็อกวิ่งอยู่นะ
อีกคนนึงอีกคนนึงใคร
อีปื้ออีปื้ออีปื้อก็คูบูหายอีปื้อ
แคสว่าเมื่อกี้
มาแล้วมาแล้ว
อีปื้อก็คูบูหาย
เจ๊นาย
พี่
จะออกแก๊งเหรอ
ไม่ได้ออกแล้วครับ
พี่เองทักมาบอกว่าจะออกแก๊งพี่เพิ่งเห็น
อ๋อ
ลองเลยวะ
จ้าขอรองเท้าหน่อย
คืออะไรจะมาตีเหรอ
แล้วใช่ไหม
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
รักกันแล้วใช่ไหม
อะไรนะครับ
รักกันแล้วใช่ไหม
รักพี่สวยใช่ไหม
ครับผม
ยังให้น้องๆยืมหมดเหรอ น้องๆยืมหมดแล้ว ขับพีเทงนี่
ลืมกันหมดแล้วมั้ง
เปียกตีกันที่ไหนเพื่อน
ไปรถขึ้นรถดิเพื่อน
ตีกันที่ไหนอ่ะ
ฮัลโหลเปียกเพื่อน
ตีกันหนองฟางเพื่อน
เปียกฟังไหนวะ
ดูมันเบาเลยดูโหเกินไหม
คนหนึ่งไม่ได้เข้าวะ
เอ้าพี่บอสของเราใครหายวะ
ไอ้พี่ขับเองน้อง
เออคนหายอะใครได้หาคน
เพื่อนกลุ่มบ้านดิ ดูบ้านตื่นที่ใครหาย
จะนะ
พี่คันหนึ่งพี่คันหนึ่งเนี่ยมีใครมาไหม
ขาดเหรอ
ตอนหาย
ที่อยู่
โหลไอ้สวย
สรุปตีไหนสรุปตีไหน
แก้ไหนก็สวย
ไม่นัดเลย
ไม่มีหรอก
ไม่นัด
เข้าลีดโดน21ตี
เออโดนฟัดหมดเลยนะ
ฮัลโหลแล้วที่นี่มี1337ป่ะ
หนา
ทำหาอะไรเนี่ย
เป็นคนหายว่าใครไม่เอากูไปวะ
โอเคโอเค
เอามาพี่จาอยู่ในวอลไหม
คิดถึงน้องชายชาโดจากน้องชายชาโดไป JK นะ
เออไปเคลียร์ดิ มันทิ้งเนี่ย
มันทิ้งมึงไงเหรอ
เออมันทิ้งกู
ต้องเอาอะไรนะ
เปียก
ต้องเตะหน้าสักที
จริง
ไอโปโลตอนมึง overclock ไอ7เหรอใช่ปะ
ใช่
ตรงนี้วิ่งเท่าไหร่
140
ไอ้มี่มันอิจฉาเว้ย
ทำไมอ่ะ
อิจฉาเรื่อง
ใช้ไอ้9แต่มันวิ่งน้อย
วิ่งเท่าไหร่
แต่เจอาถูกปะ
วิ่ง150
ผมมองไม่เห็น
ไอ้
เจอาไม่เข้ามาถูกไหม
ที่แรกกู
เจอาเจอาคนหนึ่ง
เออที่แรกกูใช้9,800แต่กูเอาไปขายแล้ว
มันใช้ทำงานไง render อะไรอย่างงี้
render อะไรอ่ะ
เล่นได้งานไงทำงาน
render คลิปอะ คลิปในไดมันอะ
คลิปที่มันไปทำอะไรไม่ดี
พูดอะไรอะ
เปียกจอดตรงไหนแล้วเพื่อน
โกดังเพื่อนนะโกดัง
น่ากำลังไปแบบเมื่อกี้พาเพื่อนไปพารถมา
เอางี้ครับผมว่าครับน้องชาย
บูค่ะ
ครับผม
ไม่เห็นนะครับ
กูบูเจอนะค่ะ
กูไม่มีมือไม่รู้กูเหนื่อยละ
กูเป็นคนรับใช้กูไม่ใช่ลูกมึงค่ะอีเหี้ย
เป็นเหมือนพวกไอ้เนี่ยเคนบอลนบไฟอะ
ด่าแรงไปแล้ว
พี่ชายยิงเรา
เอางี้ขอยืมรถติดหน่อยได้ไหม
แย่มาแล้ววะ
กูบูเจอนะอะไรดีคะ
เช่าถือเช่า น้ำเหรอ ไม่ตอนนี้พี่เป็นพี่โปโลนะพี่ไม่ได้เป็นครูบุนะพี่เหนื่อย
พี่โป พี่โปครับกาแฟไหมพี่ขายเครียดขายผ่อนสมอง
อะไรน้อง เออเอากาแฟไหมพี่เดี๋ยวนี้ปวดหัววะ
ขั้น
ในรถนี้มีใครมีกาแฟไหมน้อง
เลขอะไร
เลข1615พี่
เล่ฮะ